มาดู บี เอ็ม ดับเบิลยู กันบ้างนะครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู Millennium Auto หาดใหญ่ได้มีการจัดแถลงข่าวครับ The True Sense of Excellence นะครับนะสัมผัสที่แท้จริงของความเป็นเลิศนะครับมาสัมผัสสุนทรียภาพแห่งการเดินทางพร้อมอัดโปรสุดปังส่งท้ายปีกันครับ วันนี้อีกเช่นเดียวกันนะครับวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบหก เดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับที่นี่ครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู Millennium Auto หาดใหญ่ ผู้จำหน่ายรถยนต์ บี เอ็ม ดับเบิลยู อย่างไทย ภายใต้บริษัท Millennium Group Corporation Asia จำกัดมหาชนนะครับ ก็ได้มีการเตรียมจัดงาน The True Sense of Excellence นะครับ สัมผัสสุนทรียภาพแห่งการเดินทางสุด Exclusive ขบวนยนตรกรรม มี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู สุดหรูหลากรุ่น พร้อมอัดโปรโมชั่นสุดปัง ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้ ที่โชว์รูมหาดใหญ่ พร้อมศูนย์บริการครบวงจร บี เอ็ม ดับเบิลยู Millennium Auto สาขาหาดใหญ่ นายพรชัยลีลาเกียรติไพบูลย์ผู้จัดการทั่วไป Millennium Auto Group สาขาหาดใหญ่ได้เปิดเผยว่า บี เอ็ม ดับเบิลยู Millennium Auto หาดใหญ่ตั้งใจรังสรรค์ประสบการณ์พิเศษสำหรับลูกค้าคนสำคัญที่ชื่นชอบความหรูหรามีระดับ โดยการจัดกิจกรรมพิเศษ The True Sense of Excellence ชวนมาสัมผัสยนตรกรรม บี เอ็ม ดับเบิลยู สุดหรูหลากรุ่น อาทิ The First Year บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ เอ็ม The New เซเว่น และ The New เอ็กซ์ เซเว่น โดดเด่นทั้งรูปลักษณ์และสมรรถนะเต็มพิกัด จึงขอเชิญชวนลูกค้าทุกท่านได้มาสัมผัสและทดลองขับครับ พร้อมรับข้อเสนอนะครับ พร้อมรับข้อเสนอสุดพิเศษนะครับ พิเศษสุดแห่งปีได้ภายในงาน เมื่อจอง บี เอ็ม ดับเบิลยู รุ่นที่ร่วมรายการภายในงาน ดาวศูนย์เปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานสูงสุด ห้า ปี ประกันภัยชั้นหนึ่ง นานสูงสุด สาม ปี Wallbox พร้อมติดตั้งนะครับ และบัตรช้อปปิ้งมูลค่าสูงสุด หนึ่งหมื่นสองพัน บาท และพิเศษสุดในวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอเชิญทุกท่านร่วมลิ้มรสอาหารและเครื่องดื่ม ที่คัดสรรมาเป็นพิเศษจากเชฟบอสนะครับเชฟบอสนะครับ รองแชมป์รายการ MasterChef ยู เค เจ้าของร้านเริ่ม ร้านดังของอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่โทร หนึ่งสองแปดหก เลยนะครับ Millennium Auto Connect นะครับท้ายที่สุดนี้ก็มีเสียงสัมภาษณ์นายพรชัยลีลาเกียรติไพบูลย์ท่านผู้จัดการทั่วไป Millennium Auto Group สาขาหาดใหญ่ครับ
สามวันนะครับวันที่ ยี่สิบเจ็ด จนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับกับงานของ The True Sense of Excellence นะครับของที่นี่ บี เอ็ม ดับเบิลยู มิลเลนเนียม ออโต้ สาขาหาดใหญ่นะครับก็เราหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะต้อนรับแล้วก็ให้คุณลูกค้าทุกท่านได้เข้ามายนโฉมกับ สาม รุ่นที่เป็น Grand Class ของเรานะครับกับที่นี่ Millennium Auto สาขาหาดใหญ่นะครับว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ Prospect นะครับแล้วก็กลุ่มลูกค้าที่รักษาฐานลูกค้า Loyalty Program นะครับแล้วก็นอกจากนี้แล้วเรายังมีในเรื่องของเออลูกค้าที่ Walk in เข้ามาด้วยเช่นเดียวกันนะครับทั้งหมดนี้ก็ตั้งใจเป็นอย่างยิ่งนะครับที่เปิดตัวในส่วนของ สาม รุ่นด้วยกันนะครับ สำหรับของทางภาคใต้เนี่ยเติบโตขึ้นมาประมาณ สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเยอะครับ ไม่ว่าจะโซนของตั้งแต่หาดใหญ่ อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาขึ้นไปนะครับจนภูเก็ตอย่างเงี้ยนะครับก็ได้รับการตอบรับค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ทั้งหมดภาพรวมของภาคใต้ดีครับตอนนี้ตลาดครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับก็เรียกได้ว่านะครับไปติดตามสิ่งใหม่ๆกันได้เลยทีเดียวนะครับนะเขานะมีนะครับ กิจกรรมดีๆมากมายทีเดียวนะครับบอกมาบอกกันมาล่วงหน้าเลยนะท่านผู้ชมก็คงมีความสุขนะฮะสำหรับในส่วนของวันหยุดที่กำลังจะมาถึงนี้ก็ลองไปสัมผัสสิ่งใหม่ๆโอ้เห็นแล้วก็เร้าใจมากๆเลยทีเดียวใช่ไหมครับนะครับ